ทำแผลให้มันไง มันกัดเอาเลยมันเจ็บ เพราะว่าต้องทำไว้ก่อนไง ก่อนไปหาหมอน่ะ ดูมันดิ แม่ทายาทำแผลให้แท้ๆ ดูมัน แสบจนได้เลือดเลยดูดิ แผลเวอะเลย เลือดซึมเลย ไม่รู้ไปมุดอะไรมา โอ้ยตายดูมัน โอ้ยแสบเอ้ยแสบ ขอดูหน้าหมาแสบหน่อยดิ ฮะดู งอน ก็แผลมันเวอะเลยอ่ะ ก็ต้องล้างแผลก่อนอ่ะ นี่มันคงแสบไง ใช้น้ำเกลือนะนี่ ดูงอน มาเร็ว นี่มาเร็ว มา มา
ไม่ต้องมายุ่งกับหนูเลย
มา
งอนเย้วทำหนูเจ็บ ยิ่ง
โอ้ยเลิกงอนได้แล้วมา
ไม่ แม่ไปไกลๆเลยไม่รักเยอะ
เลย เร็วมานี่มา มานี่ นี่ นี่แล้ว ดูมัน งอน ให้รางวัลปลอบใจทีซ่า สงสัยอร่อยจัดดู กินทั้งที่ยังงอนอยู่เหรออาจ๊ะอาจ๊ะ